คำพยาน คุณสำราญ ไอ้แสง ผมไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ แต่ยังมีความสงสัยเรื่องของพระเจ้า ผมเลยอยากเรียนรู้เรื่องของพระองค์มากขึ้น ขอบคุณผอ.จี้ฉาง ได้เปิดโอกาสให้ผมมาเรียน หลักสูตร ซี ซี ไอ ทำให้เข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้น ขอบคุณครูสอน อาจารย์สมชาย ทชีนาม ที่พยายามอดทนอธิบายข้อพระคัมภีร์ ที่ผมสงสัย ทำให้กระจ่างขึ้น สว่างขึ้น และทำให้ผมมีภาระใจ ในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้น คำพยาน คุณกรณ์วิชัย ผมเคยอยู่ศาสนาหนึ่ง ทุกวันขึ้นค่ำขึ้นแรม ผมจะถูกวิญญาณแม่ดำ มาหลอกหลอน นอนไม่ได้ วันหนึ่งได้พบผอ.เจ้ฉาง ได้ประกาศข่าวประเสริฐ และผมรับเชื่อ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีวิญญาณชั่วมารบกวนอีกเลย จากนั้นผอ.เจ้ฉางได้ให้ผมมาเรียนพระคัมภีร์หลักสูตร ซี ซี ไอ ผมขอบคุณท่านที่ได้เปิดโอกาสที่ดีในชีวิตผม ผมจะเรียนและศึกษาต่อไปครับ คำพยาน คุณพิสิทธิ์ตามี ขอบคุณหลักสูตร ซี ซี ไอ ที่ยืดหยุ่นเวลาในการเรียน สามารถรับใช้ในคริสตจักรและเรียนไปพร้อมกันในเวลาเดียวกัน คำพยาน คุณสมชายแสนมี ผมเคยมั่นใจแผนงานของตน และแบบแผนปรัชญาของโลก แต่หลังจากได้เรียนพระคัมภีร์หลักสูตร ซี ซี ไอ ผมเปลี่ยนใจได้ยอมรับยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้า และจากอารมณ์ร้อนทำให้ผมใจเย็นมากขึ้น ขอขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณหลักสูตร ซี ซี ไอ ที่ได้เรียนรู้พระคัมภีร์ของพระเจ้า และขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุนในการเรียนครับ